สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมวัดห้วยด้วนปี 2563 อีกหนึ่งรุ่นครับ นั่นคือรุ่นเศรษฐีชนะจนครับ รายการฝากล่องใสก็จะเป็นรายการแถมยกลังนะครับ รายการขาวกล่องขาวทึบๆก็จะเป็นรายการรุ่นเนื้อครับ เขียนว่าเศรษฐีชนะจนหลวงพ่อบุญญากาโมปี 2563 ครับ ไปเร็วไปไวกับใบรายการกันเลยครับ ใบรายการรุ่นนี้นี่โอ้โหมีชุดกรรมการด้วยนะครับชุดกรรมการราคาจอง 1,000 บาทจัดสร้าง 678 ชุดนะครับ เป็นเนื้อปากก้าลงยาลายธงชาติ เนื้อปากก้าหน้ากากทองทิพย์ลงยาแดงและเนื้อทองทิพย์ลงยาลายธงชาติครับสำหรับรายการรุ่นเนื้อนะครับสำหรับรายการรุ่นเนื้อนะครับ รายการรุ่นเนื้อครับ1ลังนะครับ การันตีเนื้อเงิน2นะครับ การันตีเนื้อเงิน2เหรียญนวะ3เหรียญนะครับจำนวนการจัดสร้างประมาณนะครับ ประมาณ599ลังนะครับ599ลังนะครับ มีรายการรุ่นเนื้อก็ทั้งหมด28รายการนะครับ รายการไม่เยอะนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้อปากก้า เนื้อฉนวนลงยาลายธงชาติ เนื้อปอกลูกปืนผิวลุ้ง เนื้อปอกลูกปืนผิวลุ้งลงยาต่างๆนะครับ แล้วก็ทองทิพย์ เนื้อตะกั่ว เนื้อทองแดงนะครับ แค่นี้นะครับในไม่มีงานซาตินนะครับ นี่คือใบรายการที่มันการจะสร้างเยอะๆก็ทุกเนื้อเยอะหมดนะครับ <laughs> งานหน้ากากก็จะ999โอ้ปอกลูกปืนผิวลุ้งก็999นะโอ้โหเอาละครับลองดูนะครับ ใครมีรุ่นไหนก็ลองดู สร้างเยอะๆก็จะเป็นงานไม่ลงยานะครับ มาเดี๋ยวมาดูรายการวันนี้เลยครับ วันนี้มีตัวอย่างเนื้อเงิน1เหรียญนะครับ เนื้อเงินเนี่ยก็ไม่ตอกงองูไม่ได้ตอกอะไรนะครับเขาก็จะเขียนว่า เดี๋ยวนะครับแป๊บนะครับ <coughs> เขียนว่าเนื้อเงินลงยา3สีนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยา3สีอย่างนี้นี่ครับ เนื้อเงินลงยา3สีถ้าดูงี้ก็ลงยาจีวร น้ำเงินเขียวแดงนะครับ น้ำเงินเขียวแดงข้างล่างก็จะเป็นอะไรครับเนี่ย มังกรไหมครับ มังกรไหมข้างๆน่าจะเป็นมังกรนะครับ นี่เป็นเหรียญนั่งพานเขียนว่าที่ระลึกสร้างศาลา100 ปีปี 2563นะครับ เป็นเหรียญนั่งพานข้างบนเป็นพระพุทธนะครับ เหรียญนั่งพานส่วนใหญ่ข้างบนก็จะเป็นพระพุทธทั้งหมดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไก่2ตัวแล้วก็ยันนะครับเขียนชื่อรุ่นว่าเศรษฐีชนะจนต่อโคดนะ หมายเลข4อุ้ย456ปะเนี่ยหมายเลขผมอุ้ยหมายเลข456 <laughs> ไม่ได้เปิดดูนานแล้วนะครับ นี่ครับเนื้อเงินก็จะเป็นสีสว่างอย่างนี้เลยนะครับ แต่ไม่มีตอกอย่างอื่นแต่อย่างใดนี่คือเนื้อเงินข้างหลังก็เขียนชัดเจนว่าปี 2563 ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 2.9 เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 4.1 เซนนะครับก็เป็นเหรียญนั่งพานขนาดมาตรฐานอีกหนึ่งเหรียญนะครับใครชอบเหรียญนั่งพานเศรษฐีชาติจนก็ยังสามารถเช่าหาบูชาได้เพราะจำนวนสร้างก็เยอะพอสมควรนะครับ599 ลังแต่ลงยาก็โอเคนะครับ นี่คือเนื้อเงินนะครับต่อไปครับเป็นเนื้อแถมยกยางและการแถมยกลังแถมยกลังรุ่นนี้นะครับแถมยกลังรุ่นนี้ก็จะเป็นเนื้อ 3K กะไหล่ทองพ่นทรายและกะไหล่เงินพ่นทรายเหรียญนี้เป็นเนื้อกะไหล่เงินพ่นทรายครับ กะไหล่เงินพ่นทรายเขียนว่าเศรษฐีชนะจนเหมือนกัน มีต่อโค้ดอยู่ด้านบนนะครับนี่คือกะไหล่เงินพ่นทรายครับ ต่อไปครับ โอ้โห เนื้อปอกลูกปืนผิวลุ้งนะครับลงยาลายธงชาติครับ ปอกลูกปืนผิวลุ้งลงยาลายธงชาติใช่ไหมครับไม่ใช่เนื้อฉนวนเนาะปอกลูกปืนผิวลุ้งลงยาลายธงชาติก็สร้าง999เหรียญ นี่ครับลงยาลายธงชาติ นะครับ ต่อโค้ดตำแหน่งเดียวกันต่อไปเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับ ทองแดงผิวไฟลงยาแดงขาวครับเนื้อทองแดงลงยาแดงขาวจัดสร้าง3,999 องค์นี่ ทองแดงก็ต่อโคตรหนักเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นเนื้อ โอ้โหทองทิพย์หรือปอกลูกปืนผมดูนะว่ามีเนื้อปอกลูกปืนกับทองทิพย์ที่ปอกลูกปืนทองทิพย์ก็เท่ากันนะครับ ขอบแดงอันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ครับทองทิพย์ลงยาจีวรขอบแดงครับจัดสร้าง 1,999 เหรียญ เนื้อทองทิพย์นะครับทองทิพย์จะสว่างกว่าปอกลูกปืนนิดนึง เนื้อทองทิพย์นะครับลงยาแดง สุดท้ายเป็นเนื้อฉนวนลงยาแดงครับ นี่ฉนวนก็ชัดเจนนะครับ สำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงรวยรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภนะครับสวัสดีครับ